นี่ก๊อฟ นี่ใครอะไหนบอกจะไปถ่าย TikTok ไงทำไมทำแบบนี้
จะโวยวายทำไมไม่อายคนอื่นเขาบ้างเลยไง
เธอนี่มันน่าสงสารจริงๆเลยนะเรากับก๊อฟคบกันมา2 ปีแล้วเธอก็คงโดนเขาโกหกมาตลอดเลยอะสิ
แม่หมอจะมีทางไหนบ้างที่ทุกคนจะพูดความจริงกับฉันและฉันจะไม่โดนหลอก
เธอมาถูกที่แล้วไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ฉันมีของสิ่งหนึ่งจะมอบให้เธอ
แล้วยังไงต่อ
สิ่งนี้จะทำให้เธออ่านใจคนได้
ทำไมฉันได้ยินเสียงเธออะ
ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ใหญ่นี่หน้าตาก็ไม่ดีแต่ยังซุ่มซ่ามอีก
ถ้าฉันมีนี่ก็ไม่มีใครสามารถโกหกฉันได้อีกแล้ว
เจินผมขอโทษผมผิดไปแล้วยกโทษให้ผมเถอะนะ ตอนนี้เงินฉันหมดแล้วฉันต้องพึ่งยีนี่เพราะมันโง่หลอกง่าย
ต่อไปฉันจะไม่เชื่อใจเธออีกแล้ว ออกไป
เออไปก็ไปคนอย่างเธอเนี่ยถ้าไม่ใช่เรื่องเงินเนี่ยก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง
ต่อไปก็ไม่มีใครโกหกฉันได้อีกแล้ว
โถ่เว้ยเดือนนี้จะหาเงินจากไหนมาจ่ายค่าห้องวะปล้นคนแถวนี้ดีกว่า
เมื่อกี้ฉันเพิ่งชนคนตายไอ้นี่จะเห็นหรือเปล่านะต้องปิดปากมันซะ
มันอยู่ไหนอย่าให้เจอนะแกไม่รอดแน่
พอแล้วหยุดสักที ถอดไม่ออกทำไมถอดไม่ออก ช่วยด้วย